สวีดัสสวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ทุกหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมซ่อนหาแห่งความสนุกครับอย่าง Prop and Seek และคนคงรู้จักเกมนี้เป็นอย่างดีนะครับคือเกมซ่อนหานั่นแหละครับที่เราจะแบ่งเป็นสองฝ่ายคือคนหาและก็คนซ่อน คนซ่อนก็เป็นสิ่งของนั่นแหละครับแต่ข้อแตกต่างสำหรับเกมนี้แล้วก็ความสนุกของเกมนี้ มันอยู่ตรงที่คนซ่อนครับเราไม่สามารถเลือกสิ่งของที่เราจะซ่อนได้ครับเราต้องสุ่มนะครับแล้วออกมาว่าเราจะได้สิ่งของนั้นคืออะไร บางครั้งก็ได้สิ่งของที่เล็กๆ แอบง่ายๆบางครั้งก็ได้สิ่งของใหญ่ๆที่หาที่แอบแทบจะไม่มี หรือแม้บางครั้งได้สิ่งของที่ควรจะเล็กแต่มันก็ใหญ่ก็มีนะครับผมจะสุขอะไรไงกันบ้างวันนี้เราอยู่กับเทพจ่าเทพแซมโค้ชกระหล่ำแล้วก็น้องอันแล้วก็เพื่อนๆอีกเต็มไปหมดเลยครับใครบ้างก็ดูในคลิปไปแล้วกันเด้อไม่เสียเวลาในการพูดคุยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
หาสามเหรอ
โอ้โหเฮ้ยนั่นนั่นนั่นใครนั่นใครนั่นใคร
สวยสวย
นั่นใครนั่นใคร combo กันอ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 ัน
อันวิสาวอ่ะ
อันอัน combo combo combo
กูกูไม่กูไม่ combo กับเทพแคปแน่นอน
combo combo
ไปเป้าไปเป้านาวิกไป
แล้วมันแล้วแล้วมันล็อกของยังไงอ่ะ
ที่ขวา
ที่ขวาที่ขวา
ของอย่างแย่
อันอันตรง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 
เอ
ตรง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 เออเออเออตรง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 สวยนั่นแหละ
ผมดูแล
ตรงเลยดิตรงเลยดิ
แก๊ปตรงนี้แก๊ปแล้ว
เอาดิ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 
ได้ได้ได้
กูรอดได้
ตรงเลยดิตรงเลยดิ
เขาอะไรกันวะน่ะ
หาสามว่าของแท้
เดี๋ยวแซมผมพักอีกแล้ว
จะมีจะมีคนนิ่ง
บอกแก๊ปพี่พาหนูตาย
แก๊ปแก๊ป
พี่พาหนูตาย
ไอพี่แมนมันไอพี่แมนมันโกง
อยากแก๊ปอยากแก๊ป
คนแบกวะ
พี่แมนมันโกง
ยังแก๊ปเลย
เฮ้ย
อันอันมันแก๊ปเกิน
โอ้โห
ผมถามจริงว่า
ผมแฮกไม่ได้
แบบนี้มันไม่มีเก้าอี้พี่ตา
ไอ้แซมเนี่ยเนี่ยวางไว้เนียนด้วยดิแก
ไปซ้อนอยู่ในถังขยะถังขยะไม่เนียนเลยอ่ะ
เฮ้ยลุงหนึ่งว่ะ
เออเออแบกเดี๋ยวผมแบกเองทุกคน
เออได้ผมฝากลุงแบกด้วย
เออไม่ต้องห่วง
last man last man standing
สบายสบาย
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 หรอมหรอม
เฮ้ยหาต่ำๆงั้นจะเจอเหรอวะ
เออไม่เจอหรอกลุงหนึ่งอ่ะเขาชนชั้นสูง
รู้จักว่าชนชั้นสูงอ่ะรู้จักว่า
ชิบหายแล้วกู
เออ
เออมาแล้ว
ชิบหายแล้ว
วัดใจลุงหนึ่งวัดใจ
วัดใจ
วัดใจลุงหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งแบบอยู่บนฟ้ากันหมดแล้ว
เอ้ยเอ้ยมันยังไงวะ
มีตัวให้ลุงดู
มันยังไงวะ
ยังไง
ยังไงวะ
แรกขอแรก
มามา
ว่ามาลุก
เฮ้ย เฮ้ยได้เฮ้ยพระเจ้า มองดิมองดิ
เออ
มองดิ
เออเออ
อ๋อมันจะมันพอหมดเวลามันจะเปลี่ยนของเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าถึงสองนาทีมันจะเปลี่ยนของ
อ๋อ
เออว่าไปดิ
แก๊ป
ว่าไปดิว่าไปดิ
sniper ก็งงนะเจอนี้เข้าไป
เอ้ปุ่ม surrender มันอยู่ตรงไหนวะทำไมไม่กดให้มันจบไวๆวะ
หนึ่งนาทีครึ่งอ่ะยอมได้แล้วว่ะไอคนหา
เออ
ตายตายแล้วมั้งเลือดหมดตัวแล้วมั้งฟันมั่วน่ะ
เออตายแล้วตายแล้วเด็ตายแล้วเด็
ยากกันไป
ตายแล้ว
ยากกันไป
เอ้ผมออกไปมุมกล้องไงนะผมลืม
เอ่อ
ให้กด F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 
กด F ลงจะเป็นกล้อง
ไอ้ hack map
มันเออคิกแมนมัน hack map ไม่ไหวไม่ไหวกูเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่รวยเลยรวยเลยรวยไอ้นี่รวยเลย
อันนี้อันนี้
เอ๊ะ
นี่หลอมนี่หลอม
เป็นเป็นคนหา
อะไรกูเนี่ย
ไม่
ยาก
หลอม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 
ไม่เวลาคุณสิบแปดวิในการแอบ
ไอ้หลอมหลอม
นี่โอ้โห
ต่อย
แม่
พิกแมนเลยว่ะ
แม่
พิกแมนไม่ได้หาจังนี้
ผมไม่ได้หา
โอ้ต่อยสิพิกแมนเลยอันเนี้ย
โอ้มันจะมันจะอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
ไหน
หาใครนะ
แซม
โอ้โหไอ้คนหาคนงงด้วย
ต่างกันต่าง
ตันตัน
เย้
แล้วลุงหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยลุงหนึ่งว่ะ
ทำไมลุงหนึ่งเห็นผมอ่ะลุงหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
F กด F กด F กด F
กดเลยพี่กดเลย
เชื่อลุงหนึ่งแม่งอย่างก๊อตเลยโอ้โหดาวิกเฮ้ยดาวิกแม่งได้ว่ะ
เออ
ได้ก็เหี้ยแล้ว
ได้ได้ได้ดาวิกได้
และครั้งแรกเลย
จับแบกก็ได้หูแม่งได้ทุกคน
เออเห็นไหม
เราทำคอนเทนต์แบบ
ก็ได้
ไม่เจอ
มันได้ยังไงวะ
ไม่ใช่คอนเทนต์หรอกเราหาไม่เจอเอง
เราทำคอนเทนต์
เนี่ยเขาเดินผ่านไปผ่านมาอยู่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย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 มันเดินผ่านไปผ่านมาอยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟตัดโอ้ยโอ้โห
กัดแตกว่ะ
อย่าอย่าอย่าโอ้เกือบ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 อย่าอย่าอะไรอะไรบองอะไรบองตัวบองตัวทำอะไรเปลี่ยนกระสุนอย่าอย่า
อันนั้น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 
ผมพูดคำหนึ่งเลยนะทั้งวันยังได้
เดี๋ยวรอเปลี่ยนเวลาอีกสิบวิอีกสิบวิ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ตัวใช้มีด
หายแล้ว
แล้วเขาแล้วเขาจะหยุดเวลาป่ะ
ไหนอะ
ไม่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 
สวยแล้ว
โอ้แต่ละคน
สวยแล้ว
จะหาเจอได้ยังไงครับ
โอ้โห
ขอละ
อะไร
ขอละขอละเชี่ย
เชี่ยว่ะร้องเชี่ยละ
เฮ้ยลุงหนึ่งเอาเรื่องนะ
ไม่เนี่ยกูคิดว่ามีอะไรมันแปลกเลยคือมันเนียนไปหมด
โอ้
ไอ้ไงไอ้ไง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไงไอ้ไง
Easy
ไอ้ไง
เลขสามก็ได้นะ
Easy เลย easy
ไอ้ไง
Easy ช็อตนี้
เย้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 
เอ้าสวัสดีลุง
เนี่ยดูกูดิอะไรเนี่ย
ได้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 
แข่งไว้คุณแข่งไว้
ได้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 
แข่งไว้แข่งไว้แซมแข่งไว้
ได้จริงได้ได้
ได้ได้ได้แซมได้
กูได้เหรอวะเนี่ยเย้กูได้เหรอวะ
ได้ได้ได้
กูได้ด้วย
ไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะ
ได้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 แซมแข่งไว้
รอดได้ไงวะ
ตรงไหน
แข่งไว้
ถามจริง
แข่งแข่งไว้
สองคนนั้นน่ะถามจริง
รอดได้ไงวะ
อะไรวะเนี่ย
ถามจริง
ปล่อยกูไปเถอะ
ลุงหนึ่งเราว่าเราไม่ต้องลุ้นตัวเองเราไปลุ้นแซม
ใช่ผมรู้เลย
อ้าวเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วว่ามันไม่ได้
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมก็ลุงหนึ่งแบกเดี๋ยวผมลุงหนึ่งแบกเอง
กูเลยทั้งสี่คนจะหาตรงไหนเจอวะเนี่ย
อ่ะยิงได้แล้วคนคนหายิงได้แล้ว
ยิงมั่วเลยยิงมั่วเลยยิงมั่วเลย
ยิงมั่วได้แล้วครับ
โอ้โหคือได้แต่ละอันแม่งใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะ
แต่เสาไฟคุณได้อยู่นะ
โอ้เสาไฟโอเคอยู่แต่ไออันเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยเออแบกเองนะแบกให้
โอ้โอ้คนที่เหลือชนะใส
โอ้โหชนะว่ะง่ายว่ะ
หลอมหลอมว่ะ
หลอมหลอม
อันนี้ไม่เคยเลยอ่ะ
หลอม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 
เย็ดคนแอบพลังอ่ะคนแอบพลัง
เย็ดเย็ด
แบ็คแบ็คก็อยู่ที่เดิมตลอดเลยพอเปลี่ยนของก็อยู่ที่เดิม
เย็ด
เย็ดเย็ดกูเป็นคนหาครับเย็ดเย็ด
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
คนหา
เลยว่า
มาว่าที่ที่โหดที่โหด
เราเป็นคนหาว่ะ
เฮ้ยจับมือครับลุงลุงหนึ่งจับมือจับมือ
เอาว่ะเอาว่ะ
กระจอกไอ้ผู้เชี่ยเนี่ยกระจอก
เดี๋ยวผมบอกให้จิตวิญญาณเนี่ยไอ้พวกแอบแอบเนี่ยผมจะเปิดโปงให้หมดเลยพวกนี้
ว่าไปว่าไป
อย่างแย่
โอ้ของดีเกิน
น่ารู้นะว่าเป็นถังน่ะ
เห็นนาว่าเป็นนาฬิกาน่ะ ง่ายแอบต้องมุมหนา
ยังยัง
งั้นนาฬิกาน่ะแป๊บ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 
เป็นเชี่ยแล้วผมแม่ง
เจ้าด้วยพี่โกง
มามามา
เฮ้ยองค์ประชุมรวมพลังเอ๊ะมีปืนอะไรบ้างนะ
เป็นมีดเป็นมีดกดซีกดซีเป็นเป็นมีดเป็นมีดแล้วเรามาจ้วง
แอสเซมเบอร์แอสเซม
อ๋ออันนี้อันดับแรกนะทุกคนนะทุกคนนะมาดูนี่นะมาดูนี่นะนี่อันดับแรกเลย
ของตรงนี้ไม่เนียนเลยนะ
เออใจเย็นลุงใจเย็นลุงใจเย็น
อ้าว
ลุงใจเย็นอ่ะตามติดชีวิตลุงหนึ่งว่ะตามติดชีวิตลุงหนึ่ง
พี่ลำเดินไปไหนอ่ะ
ตามติดชีวิตลุงหนึ่ง
แคปตรงนี้ออกไปไม่ได้ตรงนี้มันออกไปไม่ได้ เอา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  เอาจุกเฉย
ดูของอย่างแย่
ไม่ใช่ไม่จุกผมก็ยิงตรงนั้นเนี่ยไปแล้วน่ะ
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
ไม่น่าจุกเลย
แตกไปหนึ่ง
แตกไปหนึ่งฮะเด็ก
ลุงหนึ่งมาทราบว่าลุงหนึ่งมาทำอะไรบนตึกครับเนี่ย
ตามติดชีวิตลุงหนึ่งครับผม
มันนั่งได้
ลุงหนึ่ง
sniper
ไปเลยว่ะ
sniper sniper แอม
อ่าแต่ไปลุงหนึ่ง
เอเอเอ
มีอะไรบ้างที่
เอเอ
ก็มาแล้วมา
โอเคอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้แบงค์แม่งโคตรล่อตีนเลยแม่งของอย่างดีอ่ะ
เจืบ
ของดีเกินอ่ะ
โอ้อันไว้สาก็ใช้ได้
เฮ้ยจะเปลี่ยนของแล้ว
เปลี่ยนของแล้ว
รอเลยพี่พอสไนรอยิงเลย
ตีนี้ไม่คุณภาพเลยว่ะ
ๆโอ้อะไรวะอย่างแก้วเลย
ไหนบอกตี้คุณภาพ
วอร์มวอร์มวอร์มคุณรีบเหรอวอร์มอยู่
เออ
ไม่อ่านนะพูดเลย
อ่าลุงหนึ่งแม่งอย่าง
อะไรอะไรเสียงแจ๊แจ๊
เฮ้ยลุงหนึ่งแม่งโคตร sniper เลย
พลน่ะพล sniper
ฮะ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 ไอ้ไม้ไอ้ไม้จะหนีไปไหน
มันมีขยะถุงหนึ่งที่พยายามดิ้นรนนะ
พยายามดิ้นรนด้วย
พยายาม
มันมีมันมีขยะอยู่ถุงหนึ่งที่พยายามดิ้นรนมาตรงนี้นะ
ลุงหนึ่งเงยหน้าลุงหนึ่งเงยหน้าลุงหนึ่งหันขวาหันขวาลุงลุง
เออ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 มันหยามมันหยามเกินไปแล้วนะมึงจะหยามกูเกินไปแล้วนะ
มัน มันหยาม
มึงจะหยามกูเกินไปแล้วนะมึงจะหยามกูยังไม่ได้นะไอ้ขวดมึงหยุดอันนี้เลยนะมึงจะ
เป็นแล้ววะ
มึงจะหยามกูเกินไปแล้วนะ มึงหยามกูเกินไปแล้ว
เอาไว้ขวด
เอาเอามัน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 มันหยามเลยกันแล้วเกินไปแล้ว
มันตายแล้วมันตายแล้ว
แม่งเอ้ยมันเหยียดหยามหน่วยงานมงลี่คอมพานีกู
เอออยากจะบอกว่าติดน่ะ
เอาไม่ใช่วะ
อะไรมันอยู่บนนี้
ติดน่ะ
อ๋อไม่ใช่
พี่แมนความเนียนคืออะไรถามจริง
มันติดน่ะ
ไอ้ไอ้พี่แมนมันได้อยู่นะเว้ย
โอ้หาไม่เจอเลยว่ะ
แต่เทพแบงค์นี่ไม่ได้เลยนะ
แต่เหลือสามคนนะสามสามว่ะสามประสานในตำนาน ทีมงานซูนคิง
เอาละพวกเรา
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงทุกอย่างที่รู้สึกว่ามึงอยากจะยิง
เอ้ย
สเต็ปยิงมั่ว
อย่า
โอ้โห
ไปได้ด้วยเหรอเอาเอาแม่นซะด้วยเอาดิมาดิหลับตายิงแม่งเลย ฆ่ามันฆ่ามันหมด ลงลงไปลงไปอ่าสวยทุกนัดยิงได้แบบคุณภาพเดียมากมาเลยอ่าอ่า
อยากแอบ อยากแอบ
อ๋อป้ายเดียวเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็นคนหาป่ะเป็นเป็นเป็นคนแอบป่ะ
บอกเลยว่าม่วงรีคอมพานีเรายุบไปแล้ว
โอ้แกว่า
เฮ้ยของดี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 ก็เหี้ยแล้วกูคนอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยของกูเนี่ยคนอยู่ตรงไหนวะกูถามจริง
เกมนี้คนแอบหัวเราะดังราชาคนหาเป็นดังควาย
เรามีพิกแมนพี่จ๋า
เฮ้ยมา
ไอ้เดี๋ยวนะ
พิกแมน
เดี๋ยวนะของกูมันคือเออมึงบักไม่เลยมึงแกล้งกูในเกมกูถามจริง
อยากเห็นลุงหนึ่งเลยว่ะ
อยากเห็นลุงหนึ่งแล้วอ่ะ
เกมมันบักหรือมันแกล้งกูพี่กูถามจริง มันใช่เหรอวะมันมีขนาดอย่างนี้เหรอวะ มันทำ
มี
มันเป็นธรรมชาติจริงเหรอมันใช่ธรรมชาติเหรอวะ
มีมีมันแบบเบิ่มเบิ่มมันมีเยอะเบิ่มเบิ่มมันมีเยอะ
ลุงยังไม่เคยเป็นสะพาน
นี่ไงมันใช่เหรอไซส์นี้กูถามก่อน
ทำไมเวลาเราเป็นคนแอบนี่เรามองเห็นว่าเพื่อนแม่งไม่เนียนแบบเราหานี่ทำไมมันมัน
หาไม่
เนียน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือสิ่งที่แย่ของลุงหา
ไหนวะ
ดูดิแต่ละคนคือแบบไม่เนียนเลยอ่ะแต่คือแบบ
คนเหี้ยอะไรเป็นขวดน้ำยักษ์กูไม่เข้าใจจริง
เฮ้ยใครคิดจะมาแอบซอยเนี้ยซอยเนี้ยผมมาบ่อยนะ
เฮ้ยซอยยิกๆกันนะ
เออซอยนี้ผมมาบ่อยนะใครมาอยู่ซอยเนี้ยผมรู้หมดนะ
โอ้โหแอบตรงนี้เย็ดเข้
ไม่มี
จ้าจ้าจ้าอยู่ใกล้คุณมีอยู่ใกล้คุณมี
ใกล้ๆผมเหรอ
เออมีมีมี
มีมีใคร
มีใจอะเปล่า
ก็มีคุณอยู่ไง
ผมไม่เชื่อคุณหรอก
พิกแมนเนี่ยเกินไปแล้วบางทีอ่ะ
เดินตรงไปเดินตรงไปตรงไปตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไอ้เนี่ยมันมันมันหลอกกูกูรอเป็น sniper เลยกูรอเป็น sniper เลย
เนี่ยเอ้ย
ไหน
กูรุน
เปลี่ยนของเป็นอะไรกัน
กูรุนแคปเบดเลย
เปลี่ยนของเป็นอะไรกันครับเปลี่ยนของเป็น
ขอเล็กๆขอเล็ก
มาดูบัวตองดีกว่าบัวตองจะเป็นอะไร
นะครับ
แย่
เปลี่ยนเป็นอะไร
ยังแย่
มือไวมือไวอยู่
ยังไม่เห็นบัวตองเปลี่ยนของเลยแตกเลย
ไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ยแอบอยู่อ่ะเอ้ยยังได้ใช่เหรอวะ
เนี่ยไอ้แบงค์ตรงนี้แหละของจริง
ๆยังได้ว่ะถือว่ายังโอเคอยู่นะ
เฮ้ยหาไม่เจอเลยว่ะ
จากเมื่อกี้ไงมันลอยผ่านคุณไปน่ะเมื่อกี้น่ะ
ใช่เหรอ
เออโอ้โหจบแล้วจ้า
มันอะไรแวบแวบวะ
หลังหลังเนี่ยมันลอยอยู่บนฟ้าเนี่ยนั่นนั่นมันหาคุณแล้วมันไปหาคุณแล้ว
ไหน
กล้องกล้องคนดู
อ๋อคุณมองไม่เห็นเหรอขอโทษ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 
ก็ปั่นเลยไอ้เหี้ยปั่นเลย
โคตรปั่นเลยไง
ไอ้ขอโทษขอโทษจ้าขอโทษขอโทษ sorry sorry
เฮ้ยเหลือกี่คนวะสามเหรอ
เหลือสามเลย
มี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 
เยอะมาก
ซอรี่ซออู้แอนเดอะซอด้วงเหรอวะ
จ้าจ้าแถวคุณน่ะไม่มีแถวคุณน่ะไม่มี
กูไม่เชื่อมึงหรอกมึงเงียบๆไปเลยดีกว่า
ไม่มีจริงๆไม่ได้โกหกเลย
รอสาดกระสุนเลยจ้ะ
มันมันไม่มีจริงๆตรงนั้นน่ะ
เออมันไม่มีตรงนั้น
ไม่มีเหรอวะ
จะโกหกทำไมมันไม่มีเดี๋ยวก็ตายหรอกโอ้
ใช่ใช่ใช่
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ใช่ใช่
ยอมตายดีกว่า ยอมตายดีกว่า ยอมตายดีกว่าไอ้พวกปั่นมันเยอะ เอาเรียบร้อย
บอกแล้วมันไม่มีตรงนั้นอ่ะ
เออ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมาแล้วเว้ย
เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย
หลอมหลอกอันนี้บอกเลย
อย่า อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
เทพแบงค์กับเทพแซม
อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
เฮ้ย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 
มีเหล่าเกินยิงกำแพงบ้านก็เป็นรูหมดแล้ว
เออเออเออ เออ
แซมชอบอยู่ซอกกะลีแต่ไปหา
เทพแซมโดดโชว์ทีนี้เทพเทพแซมโดดโชว์ทีนี้
เอ้ย
นี่
ไอ้
เลย
ไอ้เด็กไอ้เด็ก ไอ้
ไปหาเจอรูปภาพนี้
อะไรวะเนี่ย โอ้ my goodness
my god
เออใครจะอยู่กับผมไหมครับสนใจสนใจคอมโบไหมครับ
เฮ้ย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  อันนี้อันนี้โอเคอันนี้โอเค
อันนี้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  อย่างนี้ได้ป่าวะ อย่างนี้ได้อยู่ป่าวะ เฮ้ย เฮ้ยได้ได้ได้อันนี้ได้เลยมีใครหาเนี่ย
แก๊บแก๊บแก๊บ
โอ้โห มะเขือโอ้จบแล้ว
แก๊บเปล่าแก๊บ
แล้วแก๊บแล้วทีมงานนี่หาแก๊บแล้ว
น่าชนะเลยที่หาไม่เป็น
โอ้ใครเป็นอันนี้วะเนี่ยเชี่ยของจริงเกินอันนี้เนี่ย โอ้อันนี้เกิน
ปรับระดับยังไงวะน่ะ
โอ้พี่แมนไม่ของแท้เลยวะ
ขอร้องตัว
ของแท้แน่นอน
ขอร้องตัว
เฮ้ยมะเขือ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ทำไมมันสั่น
ไปว่าเขา
โอ้ โหแคปว่ะ
ขอร้องตัว
โอ้นาวิกว่ะนี่สมอนว่ะ
เหมือนเองเชียว
โคตร
เรามาดูอันวลิสากันนะครับผม
โอ้โหโอ้โห เป็นไงเป็นไง
โอ้เรียบร้อย
ฮอตมาก
แต่แต่แต่เมื่อกี้ตู้ตู้กดน้ำเมื่อกี้มันไม่โอเคว่ะมันเด่นเกินอ่ะ
เออแบบมันไม่มันแบบแย่กับแบบนี้มากอะ
ที่นี่มันมันไม่มีมันไม่มีที่กดน้ำ
โคตรแย่
โอ้โหพิกแมน
เฮ้ย
เฮ้ย
ระดับผม
เฮ้ย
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 โอ้โหเนียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทุกรายละเอียด
เฮ้ยของจริงว่ะคนนี้ว่ะ
เอ้ย
อันนี้สามว่ะของจริงเกิน
เป็นไง
ของจริง
โอ้โห
ธรรมดาที่ไหนเดี๋ยวดูดิ
ไอ้ภาษานี่คานาพูดนะ
เออของจริงเกินของจริงเกิน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เรามาดูคานาพู
ชิบหายแล้ว
คานาพู
ชิบหายแล้ว
ไงเรามาดูคานาพูเปลี่ยนกัน
ไหน
ชิบหายแล้ว
มา
อันขอสวยๆเลยขอสวยๆ
โอ้โห
ขอ
ไม่สวย ไม่อย่าดูให้ทุกคนดูทุกคนจับตามองดูหนู
ดูดู ดูกูแล้วดูกูแล้วดูกู
ได้ ได้ได้
โอ้โห ทำไมดวงซวยจังวะ
แข่งไว้แข่งไว้อารันแข่งไว้
แข่งไว้แข่งไว้
แข่งไว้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 
แข่งไว้แข่ง
ไว้แข่ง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 ไว้
แข่งอยู่แข่งอยู่
ทำไมกูเอา
ตู้กดน้ำบ้า
โอ้เป็นของอะไรก็ไม่รู้
คนมันอยู่แถวนั้นไงถ้าหนูไปมันมันมันไม่เนียนอ่ะ
เกินไปนะเนี่ย
แข่งไว้อะดีสุดละ
เหลือพิกแมนเนี่ย
ลุงหนึ่งจะรอดจริงๆเหรอวะ
รอดดิวะ
ลุงหนึ่งจะรอดจริงๆเหรอวะ
รอดดิคุณดูสภาพดิเนียนเนียนกิ๊บ
เหลือเหลือใครเหลือใครเฮ้ย
เนียนกิ๊บดังกึ๊บแล้วว่ะลุงหนึ่งว่ะ
เออลุงหนึ่งก็เอานะ
เรื่องเอาเรื่องเอาผมไปพลาดอยู่แล้ว
ลุงหนึ่งเฮ้ย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ลุงหนึ่งชอบเอาเหรอ
ลุงหนึ่งชอบเอา
โอ้เนียนกิ๊บดังกึ๊บ
เอ๊ะอยู่ไม่ใส่กันมาค้นหาไหมโอ้ถ่าโดนเลยนะไม่ออกมาหาเขาหาออกวิ่งมาหาตัวเองแล้วนะ
ตานี้เกินไปนะ
เหลือเหลือเหลือกี่คนเนี่ยที่แอบ
เหลือสองคน
เหลือสองคนโอ้ยหลอม
เอาดิ
หลอมหลอมหลอม
ยิ่งหนูเน่ยิ่งหนูเน่ด้วยอยากถึงยิ่งยิ่งหนูเน่
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละยิงเลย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 
แถวนี้แหละยิงเลยยิง
เออเออ
ยิง
อยู่แถวนี้จริงอยู่แถวนี้จริงยิงเลย
เออ
เออยิงเลยยิงเลย
เออ
ไม่ได้โกหก
เออ
เออยิงเลย
อยู่แถวนี้จริง
เออ
เออยิงเลย
เออเออ
เออเออ
หลอมว่ะ
เออ เออยิงเลยยิงเลย ยิงเลยเออเออเออดูเห็นต้นไม้ไหม
ต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ย
เงียบไปด้วยอ่ะ
ไอพี่แมนไม่เท่าไหร่ไอ้ต้นไม้ จริงเหรอ
จริงไม่เห็นจริงไม่เห็นต้นไม้จริง